ค่ะทีนี้พามาดูย่านของกินนะคะ
ขนมโดราเอมอน
<laughs> ไหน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 
ขนมโดราเอมอน
วันนี้มีนางแบบพามาดูด้วยนะคะ
นั่งทอดน่ากินจังเลยแต่ซาลาเปากินไม่หมดเลยอ่ะ
ถ่ายลงเว็บได้ไหมถ่ายได้ใช่ไหมหันหน้ามาแล้ว
กินซาลาเปากันนะ เดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวแป้งทอดต่อ
ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ติดที่ว่าเงินไม่ค่อยจะมี
ไอติมไอติมไอติม
น่ารักนะคะแล้ว ที่ญี่ปุ่นเวลาเอ่อ ข้างข้างนอกร้านอาหารเขาก็จะมีแบบว่า อาหารเป็นจานๆให้เลือก
เหมือนฟูจิเลยอ่ะอืม
เหมือนฟูจิเหรอ
อืม
ไม่เคยกินฟูจิอะจ้ะปกติกินอาหารญี่ปุ่นที่
ไว้ลาว เอาไม่ใช่
ที่ญี่ปุ่น
ไม่ใช่กินส้มตำ ไม่เห็น
<laughs> กินแจ่วกินปลาร้า